ในช่วงของ New Star วันนี้ครับ วันนี้ต้องขอต้อนรับเลยนะครับ National Director Mr. Cosmo Thailand 2025 ครับ คุณคามะสันติจันศรีแหมเขามีตำแหน่งด้วยครับ Mr. Universe Thailand 2024 แล้วก็ King of Asia Mr. Universe International 2024 จากประเทศปานามา ที่สำคัญเขายังเป็น CEO จากคามไทยแลนด์ที่ปลุกปั้นศิลปินมาเยอะมากมายเลย วันนี้ต้องขอต้อนรับทุกท่านเลยครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดี ตกใจจน
ตกใจ
น้องหล่นเลยเหรอ
น้องหมีหล่น
โอ้ยน่าสงสารน้องหมีจังเลยอยากหยิกหมีสักที
จริงนะ
วันนี้ต้องก่อนสอบถามนิดนึงพี่คามะตอนนี้คือมาก่อนที่จะมาจัดโครงการประกวดคอสโมเนี่ย ได้ตำแหน่งอะไรเยอะแยะขนาดไหนครับเนี่ย
ก็จะบอกว่าคามานะครับก็มีโอกาสได้ไปประกวดต่างประเทศเนาะก็คือมีการส่ง bio ที่ต่างประเทศแล้วก็ต่างประเทศตอบรับ แล้วก็สนใจโปรไฟล์ของตัวคามานะครับก็มีโอกาสได้ไปประเทศปานามาประเทศอินเดียที่จริงมีหลายตำแหน่งนะแต่ว่าเอามาแค่นี้ก่อนแล้วก็ประเทศมาเลเซียนะครับแต่ว่าตำแหน่งหลักๆก็คือ Mr. Universe Thailand 2024 นะครับแล้วก็ King of Asia Mr. Universe Thailand เอ้ยขอโทษครับ Mr. Universe International ที่ประเทศปานามานะครับเมื่อปี 2024 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังดำรงตำแหน่ง National Director ของ Mr. Cosmo Thailand ในปีนี้ด้วย เพราะว่าคามาคิดว่าการที่คามามีประสบการณ์ในเรื่องของการประกวดนะครับเราก็อยากให้ส่งเสริมในเรื่องของ ใช้เขาเรียกว่า inspiration ของตัวเอง แล้วก็เอาประสบการณ์ของตัวเองมาสอนน้องๆ โดยที่เราไปประกวดนานาชาติอินเตอร์ เราก็เลยซื้อลิขสิทธิ์จากโคลัมเบียมานะครับกับ Mr. Cosmo Thailand 2025 ในปีนี้ครับผม
โอ้โห
เรียกว่านอกจากเป็นผู้ชายหล่อแล้ว ยังพาผู้ชายหล่อมาอีกเป็น10โอ้ย
ยังไงตาลายเลย
วันนี้พา
ตาลาย
วันนี้พาพี่โนะมึนค่ะ
ด้านหลังเนาะไปทำความรู้จักเขาก่อนไหมอ่ะเราให้น้องๆแนะนำตัวกันเลยท่านแรกไหนเอ่ย อ่ะเริ่มเลยนะต้น
สวัสดีครับ
A 1 2 3 4 5 6อะไรนะ A เบาอีกนิดนึงโอเค
สวัสดีครับ
เอ๊ะทำไมเสียงลำโพงวะ
มิสเตอร์คอส
A 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สวัสดีครับ
ออกลำโพงอยู่ออกลำโพงอยู่
มิสเตอร์คอสโมนนทบุรีครับ
ปิดไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2
สวัสดีครับโจ้
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
แก้วมิสเตอร์คอสโมจันทบุรี
1 2หายแล้วหายแล้วโอเค1อันนี้ A นะต่อไป B
มิสเตอร์คอสโมสุพรรณบุรีครับผม
1 2 3 4 5 6 7
ผมนะครับมีนอนุชาตรงสาลีมิสเตอร์คอสโม
8 9 10 อันนี้คือพูดแบบ
สมุทรปราการ
ปกติไม่ติดปาก อันนี้คือติดปากอันนี้คือไม่ติดปาก
ปีคอสโมกัดมันบันเทิง อ่ะมาย้อนถามพี่คามานิดนึงบอกว่าโครงการนี้ประกวดเพื่ออะไรแล้วไปต่อยอดยังไงบ้างครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบหนึ่งนี่ A
โอเคโครงการนี้นะครับก็จะบอกว่าเป็นเวทีแรกของประเทศไทยนะครับที่เราจัดขึ้นมา
ไป B อ่ะ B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  อันนี้คือ
และเวทีเราแตกต่างจากเวทีอื่นก็คือเราจะให้ผู้ชายนะครับไม่ว่า
B B หนึ่งสองสามเป็นไง
จะทำอาชีพอะไรนะครับหรือว่าจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เราอยากให้ผู้ชายทุกคนออกมาแสดงพลังออกมาเป็น
เจ็ด เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สุภาพบุรุษคอสโมไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอาชีพอะไร
หนึ่งสองสาม
ถ้าคุณมีฝันคุณมาเวทีเราเราพร้อมที่จะ grooming คุณให้ไปถึงฝันได้แน่นอนจะบอกว่าหลายๆคนนะครับหลากหลายอาชีพ
ครับ หนึ่งสอง ใช่แยก
ค่ะ
แล้วก็หลายๆคนก็มีประสบการณ์มากมายแต่บางคนเขาขาดโอกาสขาดที่ที่จะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ B หนึ่งสอง
ค่ะ
แสดงศักยภาพใช่เราถึงเปิดโอกาสให้กับทุกคนนะครับก็ยังสามารถสมัครได้แล้วก็
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลองสามารถ สอบถามน้องๆได้ว่าแต่ละคนมีที่มาที่ไปยังไงครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เขาบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตดูสคริปต์หนึ่งเขาบอกว่าแต่ละคนประวัติไม่ธรรมดามากเลยเขาบอกมีคนที่ขับแก๊ปมาประกวดด้วย
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อ่า
ท่านไหนครับ
เก้า
ใช่
ท่านไหน
สิบหนึ่งสอง
อ๋อเคยขับแก๊ปมาก่อน
ครับผม
แล้วทราบข่าวได้ยังไงครับแล้วทำไมถึงคิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติที่อยากจะเข้ามาลงเวทีประกวดงานนี้
A หนึ่งสอง
คือสำหรับผมนะครับเวทีนี้เนี่ยเหมือนเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้กับ ทุกๆคนที่สามารถเข้ามาประกวดได้ครับและผมก็คือขับแก๊ปอยู่นะครับ
ครับ
คือเหมือนทราบช่องทางได้ก็คือจาก Facebook ครับผมแล้วก็ตัดสินใจเข้ามาประกวดแล้วก็คิดว่าตัวเองนั้นสามารถสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เป็น
อืม
inspiration ให้กับทุกๆคนได้ครับผมเลยมาเข้าประกวด Mr. Cosmo ครั้งนี้ครับ
อยากเชิญแฟนๆแบบว่าให้กำลังใจนะมีเพื่อนเลย
แฟนๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับผมช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจให้กำลังใจผมด้วยนะครับมีนนะครับจังหวัดสมุทรปราการ
จังหวัด
สมุทรปราการหนุ่ม
นะ
เออคน
แก๊ปของเรานั่นเองน้องมีนนะ
ลุงแก๊ปสมุทรปราการ
ยังมีอีกเขาบอกว่ามีคนพูดภาษาจีนได้ด้วยนะครับยังไงครับ คนท่านไหนเอ่ย ลองขออนุญาตแนะนำตัวนนทบุรี
นนทบุรีนนทบุรี
แนะนำตัวเป็นภาษาจีนไหมหรือว่าไง
อ่า
อ่า
ภาษาจีนได้เลยครับ
ภาษาจีนได้เลยครับ
แล้วก็แนะนำชวนแฟนแฟนมาดู
ใช่ไหมฉันบอกแล้วคนนี้ใช่
大家好，我叫陆拐，请大家支持我。这是第一次我们来参加这个比赛，请大家多多支持我们，谢谢。
แปล
ได้
แปลด้วยครับ
เราแปล
บอกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้ไหวแปลด้วย
ชื่อลูกหวาย
ใช่ครับ อันนี้เป็นเวที Mr. Cosmo ครับอยากจะให้ทุกๆคน
ครับ
มาช่วยกันร่วมเชียร์ Mr. Cosmo ของเรานะครับ เป็นเวทีแรกในประเทศไทยนี้แหละครับ ประมาณนี้ครับ
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบันทำอาชีพเกี่ยวกับด้าน e-commerce ครับ ก็ใช้ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ เกี่ยวกับต่างชาติครับ
โอ้โหเวทีนี้เขารวมคนสุดยอดเลยเนาะในเรื่องของการทำงานต่างๆเนาะ
ครับ
เออเน้นโปรไฟล์เน้น
connection แน่นแน่นอน เน้น
ครับ
โปรไฟล์
โปรไฟล์เน้นโปรไฟล์หน้าตาก็เน้นจ้ะ <laughs> นี่ก็เน้นหน้าตาด้วยโอเคอ่ะต่อไปเขาบอกว่ามีคนที่แบบพูดภาษาอังกฤษได้แบบขั้นเทพเลยอยากฟัง
ใครคะใครคะยกมือขึ้น
เชิญเลยครับแนะนำตัวอีก
ผมเองครับ
จัดไป
เป็นภาษาอังกฤษเลยครับ
สวัสดีครับ I am Dodge. You can call me Dodge George Wong. I can proudly present Surat Thani. And here I am the oldest of the contestants because I am 48, coming 49. And however, the limit is 45, but I try to asking this why I can be applied this competition.
ใครไปบอกน้องเขาแบบ speed แบบเวลาน้อยเขาเป็นเร็วมาก
เขาพูดเร็วมาก
อันนี้ทำอาชีพอะไรอยู่เลย
ผมเป็นธุรกิจส่วนตัวครับแต่จริงๆนอกจากภาษาอังกฤษแล้วผมได้ภาษามาเลแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น
โอ้โห งั้นหนูต้องรู้จักคนนี้แน่เลยคากิโนะ คากิโนะเคยเจอไหมเคยเจอ
คากิ
คากิ
เห็นไหมเขา
สรุปเรียกคำว่ากัดใช่ไหม
คากิโนะแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
เอาแปลสิเอาแปลไม่ได้ไม่เก่งอ่ะ ขาหมูนะ
เห็นไหมล่ะเล่นตัวเองได้แล้วนี่รายการอะไรรายการอะไร
จริงๆก็เลยไม่กล้าเล่น
รายการมาเลย อ่ะขอบคุณมากๆเลยอ่ะท่านต่อไปเขาบอกว่าเป็นอะไรนะเขาพูดเกี่ยวอีกคนหนึ่งใครนะเกี่ยวกับอาชีพอะไรนะแปลกๆนอกจากแกแล้วมีอีกคนหนึ่งเทรนเนอร์
เทรนเนอร์ plus size
plus size คนนี้
ดูหุ่นด้วยว่า
plus size ยังไงที่มาของเขาว่า plus size คือยังไงฮะ
ก็ประมาณว่าการที่เราจะเป็นเทรนเนอร์นะครับสอนออกกำลังกายเนี่ยหุ่นจะต้อง body นี่ต้อง body perfect เลย firm มากแล้วก็ดูไม่อ้วนใช่ไหมครับ แต่ผมเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ plus size น้ำหนักอยู่ประมาณ 120 โลตอนนี้นะครับก็เอาชนะ ข้อจำกัดของตัวเองนะครับผมจนมาเป็นเทรนเนอร์สอนออกกำลังกาย และสร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มคน plus size ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าคุณตั้งใจมีความฝันคุณจงทำมันนะครับแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในที่สุดครับผม
เห็นไหมครับ
เห็นไหมล่ะ
สามคน
เดี๋ยวอีก3คนดีกว่าบอกว่าอาชีพแต่ละคนก็คือดีเหมือนกันอ่ะใครที่ยังไม่พูดอีกครับ
ก็เดี๋ยวผมก็ได้ครับ
ครับ
ก็ผมก็ปกติปัจจุบันนะครับทำโรงงานพลาสติกครับผมครับก็มีส่งออกไปยุโรปแล้วก็ไปอเมริกาบ้างครับผมแล้วก็จะมีขายอยู่ใน ห้างในประเทศไทยด้วยเช่นกันครับผมครับ
ใช่ไหมคะ
พลาสติกนี่คือห่อแรปเป็นพริกอะไรอยู่
ไม่ใช่
จะโยงไม่จะโยงไม่จะเชื่อไม่ได้
ยังครับยังนะ
เป็นพันเกี่ยวกับอะไร
เป็นพวกกล่องอาหารจานชามแก้วน้ำครับ
เห็นไหมล่ะทำหน้าเข้ากล่อง
ถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้างั้นได้
ใส่คากิไหม
ด้วยความยินดีครับ
เอ๊ะเหมือนจะชม
เขาชม
จะชมก่อนเดี๋ยวแก๊ปจะมารับได้ละ
อ่ะคนต่อไปคนต่อไปคนต่อไป
โอเคสำหรับผมนะครับก็อาชีพตอนนี้เป็นมี3อาชีพครับตอนนี้โอเคอาชีพแรก
อันแรกเลย3อาชีพ
ไม่ดี
มิจฉาชีพสแกมเมอร์อะไร
กำลังฮอตช่วงนี้
อาชีพแรกทำมาน่าจะเกือบ10 ปีแล้วครับเป็นตัดต่อวิดีโอนะครับ แล้วก็อาชีพหลักตอนนี้ก็คือเซลล์ครับ ใช่แล้วก็อาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกันเลยก็คือเป็นช่างสักคิ้วด้วยนะครับ
โอ้
ช่างสักคิ้วสุดหล่อ
เรียนเชิญได้นะครับ
เรียนเชิญได้อ่ะมาท่านต่อไปครับสุดท้ายอ่ะมา
ครับผมครับของเก่งก็ปัจจุบันนะครับเป็นครูสอนซุมบ้าครับผมแล้วก็เป็น
เต้นซุมบ้าครับ
เต้นซุมบ้า
เห็นไหมล่ะร่างกายไม่เคยออกกำลังกาย แล้วกล้าถามด้วยนะ
เต้นซุมบ้า
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ยิน
หูไม่ดีหูดับ
อะไรมาปุ้มมา
เราเข้าซุมบ้าเลยผู้ชาย
ซุมบ้า
ครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นครูสอน CPR ด้วยครับผมแล้วก็เป็นครูสอนว่ายน้ำครับแล้วก็
นั่นไง ต้องสาธิตแล้วแหละเธอแกล้งตายให้หน่อย
สาธิตบอกว่า
แกล้งนะแกล้งนะ
ตายเลยตายเลยเราเล่น CPR เอาแบบว่าไม่ต้องหายใจต่อเลย
ไม่เขาจะเอาแบบ ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็แบบ
จุ๊บปาก อันนี้ตื่นตื่น
ส่วนมากไม่ค่อยตายที่ผมมาไปตายที่โรงพยาบาล
ขยี้ขยี้ของจริงขยี้ของจริง
เอาไง
เอาประกันเธอนะ นี่คนเนี้ย
เห็นไหมครับว่าผู้เข้าประกวดของเราหลากหลายอาชีพมากอย่างที่บอกนะครับว่าเราอยากให้ทุกคนเปิดใจแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะครับ อย่างทุกคนก็มีแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง แล้วก็เนี่ยเราอยากให้ทุกแรงบันดาลใจเหล่านี้ส่งต่อให้กับ gentleman ทุกคนสุภาพบุรุษทุกคนของประเทศไทยนะครับ เข้ามาประกวด Mister Cosmo ด้วยกันนะครับ แล้วคุณจะได้อะไรมากกว่าการประกวดแน่นอนครับ
แล้วเขาบอกว่ารอบนี้เขามีในส่วนของตัว โฟรา T-Pop ที่เอามาโชว์ในงานด้วย
ก็คืองาน final ของเรานะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 22 นะครับมีนาคมนะครับที่ ECS Park ที่รังสิตนะครับ แล้วก็มีศิลปินเป็น guest T-Pop นะครับ ชื่อวงว่า Flora นะครับที่จะมาขึ้นมินิคอนเสิร์ตกับเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวไปดูวิดีโอก่อนดีกว่าว่าโฟราคืออะไรบางคนแบบว่าต้องรู้จักแน่นอนว่ายอดติดตามคนเยอะมากเลยก็ดังใน TikTok เลยนะครับไปดูเลย
แค่ฉันเดินผ่านจะชอบเป็นมาว่าเธอน่ารักซึ่งก็ไม่ดีก็ชอบมาหาเรื่องใคร ก็ชอบนะสิก็ชอบนะสิบอกเธอออกไปอ่ะ รู้แล้วเธอมันทำแต่ไม่สนไม่ฟังหยุดนะ For I touch you For I hate you but the for I miss you ไม่สนไม่แค่ไม่รักเลย For I love you For I miss you หยุดเถอะเธออย่าทำเป็นไม่รู้ เธออย่ามาทำน่ารักนะ มาทำอย่างนี้ให้รู้สึก ชอบเล่นกับเธอให้ไว้แหว สายตาต้องชูของเธออยู่นะ เธออย่ามาทำน่ารักนะ มองมาแบบนี้ก็คิดเสีย ลองเธออีกแล้วขอลองหน่อย ชอบมาทำตัวน่ารักอย่างนี้ น่ารักแบบนี้คิวที่ไม่บอกที่ไม่ได้ว่างไม่มีเวลาเพราะฉัน
ว้าวและรู้แล้วว่าร่างก ปรากฏตรงหน้าเราเลยวงฟอร่า T-Pop มาเลยขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะหน้าตาน่ารักเลยแต่ละคน
สวัสดีค่ะหมิวฟอร่าค่ะ
สวัสดีค่ะฟิลฟอร่าค่ะ
สวัสดีค่ะเกรซฟอร่าค่ะ ใช่แล้วพวกเราวงฟอร่าภายใต้สังกัดคอมไทยแลนด์ค่ะ
วงนี้เป็นที่สามคนใช่ไหม
สามสาว
สามสาว T-Pop เลยอ่ะความสามารถของเขาก็เรียกว่าร้องเต้นเล่นได้หมดเลย หน้าตาน่ารักแบบนี้เตรียมลงละครได้เลยเนาะ
ไงก็ฝากด้วยนะครับผู้จัดท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้เลยครับครบเครื่องแน่นอนครับ
ถ้าบอกว่าช่องทางติดตามของวงส่วนตัวนี้ติดตามช่องทางไหนครับ
ช่องทางการติดตามนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทาง TikTok ค่ะ ฟอร่า Official ค่ะ
แล้วสำหรับใครที่อยากจะไปดูในวันประกวด final นี่วันที่ไหนเอ่ย
วันที่ 22 มีนาคม
สถานที่ที่ไหนครับ
สถานที่ ECS Park ครับที่รังสิตสามารถซื้อบัตรจับจองได้แล้วนะครับทั้งที่จากฟอร่าเองหรือว่าจากผู้เข้าประกวดเองนะครับ
ถ้าผมซื้อตรงฟอร่าช่องทางไหนครับ
ก็ถ้าเกิดว่าสั่งซื้อกับทางฟอร่านะคะ ก็ทาง TikTok เหมือนกันค่ะฟอร่า Official แล้วก็ ไปกดสั่งซื้อที่ทาง Facebook ค่ะ ชื่อว่าคามไทยแลนด์ได้เลยค่ะทักหาเพจปินได้เลยค่ะ
และนี่ก็คือเรียกได้ว่าเป็นทั้งศิลปิน แล้วก็ผู้เข้าประกวดหลากหลายอาชีพที่ตอบโจทย์ให้กับคนที่แบบว่ามีแรงบันดาลใจ ในเรื่องความฝันในการประกวด Mr. Cosmo Thailand 2025 ในรอบปีนี้เลยนะก็วันที่
22
22
มีนาคม
มีนาคมนี้ก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามก็สามารถติดตามได้เลยนะครับสำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยทุกคนที่เป็นเกียรติมาในงานวันนี้ขอบคุณมากๆครับ The Zip Plastic Surgery เคเยาวราช นารายสปาแอนด์บิวตี้
ที่รักสตูดิโอเวดดิ้ง
Academy The Survival Production และก็ครีมจากมิราสินั่นเองของน้องฟ้านั่นเองนะครับ